มาค่ะ มาหรือยังคะ ฝน
โอเค
ฝนมาหรือยังคะ
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะฮะท่านผู้ว่าก็เริ่มเตือนอีกแล้วนะครับใครอยู่แถวลาดกระบังน่าจะได้ได้รับผลนะฮะจากฝนตกค่อนข้างหนักนะกว่าพื้นที่อื่นของกรุงเทพครับผม
โอ้ โอ้โห เตรียมตัวให้ดีนะคะพี่ๆคะ
ใช่
สู้กันต่อไปเนาะสำหรับสภาพอากาศนะคะ เหมือนกับตลาดหุ้นไทยเราแหละ
ใช่
เราก็ต้องสู้กันต่อไปอ่ะโยงเข้าเก่ง
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะตลาดหุ้นไทย
ก็สรุปกนง.นะฮะขึ้นดอกเบี้ยโอ้ก็ผิดจากคาดเราคาดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นดอกเบี้ยการขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้เป็นปัจจัยบวก
อืม
นะสำหรับตลาดทุน
ค่ะ
ตลาดหุ้นนะครับอ่ะแต่อย่างน้อยวันเอ่อช่วงบ่ายๆเนี่ยมี rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะก็เอ่อน่าจะเป็นในเอ่อลักษณะนะของ buy on dip นะก็เป็นไปได้แต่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 
แต่
ก็ยังไม่พอนะครับมันยังไม่ได้แรงพอนะที่จะทำให้เอ่อภาพเชิงลบที่เรามองอยู่ตอนนี้เปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
มันต้องมีเอ่อปัจจัยเชิงบวกนะเข้ามาส่งเสริมให้มันต่อเนื่องมากกว่านี้
ค่ะ
นะครับจนทำให้นะฮะมาสุดท้ายแล้วต้องกลับไปเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จุดให้ได้
ค่ะ
นะครับใน time frame daily ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นในลักษณะของการ rebound เพื่อลงเหมือนเดิมนะครับ
ตามเพื่อลงเนาะ
ใช่ส่วน Set ห้าสิบ Future เอ่อผมข้ามมาดูที่ซีรีส์ Z เลยแล้วกันนะก็คาดว่าทุกคนน่าจะย้ายมาที่ซีรีส์
ได้เลยค่ะ
Z กันแล้วนะครับเอ่อยังยังอยู่ short เหมือนเดิมนะ
พอนะ
ยังอยู่ short เหมือนเดิม
ค่ะ
Time Frame Daily เนี่ย stop อยู่ที่ เก้าสามห้า
ค่ะ
นะครับส่วนคนที่เทรดเล่นสั้นนะครับที่เราให้แนวเด้ง short โอ้โหก็ก็มาช่วงบ่ายๆนะ
ค่ะ
โซนที่เราให้เนี่ยสำหรับซีรีส์ Z เนี่ยคือ เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าสองศูนย์ อ่าโซนนี้นะครับเอ่ออาจจำเป็นที่ต้องถือข้ามวันนะถ้า short ตรงนี้นะฮะเพราะว่าเอ่อเป้าหมายที่เรามองเนี่ย เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์แปด
ค่ะ
นะวันนี้ไม่น่าจะทันนะครับเพราะว่าเอ่อตลาดก็ใกล้จะปิดแล้วในขณะที่ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยนะช่วงบ่ายๆเปิดมาก็เปิดเปิดบวก
ค่ะ
ฝั่งยุโรปเปิดบวกแต่บวกไม่ได้เยอะนะก็อารมณ์เป็นลักษณะของการ rebound นะครับ
อืม
แนวโน้มหลักที่เรามองในเชิงลบเนี่ยก็ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม
ค่ะ
ไปกันที่ทองคำกันครับ
ทองจ้า
สำหรับทองคำตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเยอรมันที่ออกมาไม่ดีนะครับ ก็ส่งผลเชิงลบต่อทองคำครับ
ค่ะ
ทองคำก็ร่วงต่อล่าสุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะครับ ขา short ก็โฮต่อไป
ค่ะ
stop ของทองคำอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองห้า
หนึ่งเก้าสองห้าค่ะ
อ่า แล้วก็เทรดเล่นสั้นอย่างที่บอกไปว่า เอ่อ ลุ้นเด้งเนี่ยอาจจะยากนะฮะ พันเก้าร้อย หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ไปจนกระทั่ง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะฮะ อาจจะลุ้นยากหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยเขาร่วงมาซะแล้วนะ
อืม
เป้าหมาย หนึ่งแปดเก้าห้า ก็มาถึงแล้ว
ค่ะ
ถัดไป หนึ่งแปดเก้าศูนย์ และ หนึ่งแปดแปดห้า
หนึ่งแปดแปดห้าอ๋อ
นะครับ ใช่ ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐค่ำคืนนี้ทุ่มครึ่งนะ ก็พอที่จะได้ ได้ลุ้นให้เห็นเขาแกว่งตัวได้บ้าง
ค่ะ
นะครับ แต่มันก็มีตัวเลขทั้งบวกและลบนะฮะ อื
อืม
ม ก็ลองดูแล้วกันว่าทุ่มครึ่งเนี่ย ถ้า rebound ก็ถือว่า ก็ถือว่าดี
ค่ะ
เราจะได้ short ในราคาที่ดี
อืม
นะฮะ นั่นหมายความว่า ตรงนี้น่าจะมี short กันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วมั้ง อืม ก็
มาแล้วแหละ
อืม ก็ ก็อย่างน้อยก็มี มีของเก่าอยู่นะครับ
ค่ะ
นะ ตามนั้นครับ
ได้เลยเอาล่ะไปดูค่าเงินกันต่อเลย
ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ Future
ค่ะ
คือการขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ไม่ได้ทำอะไรให้ค่าเงินบาทดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ยังอ่อนเหมือนเดิม
อ่อนอยู่เลยอ่ะ
ใช่ คือไม่ยงไม่ย่ออะไรเลยนะฮะ ความจริงน่าจะย่อบ้างนะ
ค่ะ
แต่ก็ แต่ แต่อาจจะเป็นปัจจัยในต่างประเทศนะ มันส่งผล เอ่อ ให้บาทมันอ่อนซะมากกว่า คือดอลลาร์มันแข็งค่านะครับผม
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังต้องถือ long ต่อไปครับ
ต่อนะ
Stop loss ดอลลาร์บาทนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบห้าบาทเก้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ถัดไป ดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยนก็อ่อนค่าเหมือนเดิม ขา long stop หนึ่งสี่เจ็ดจุดห้าเก้า
เก้าค่ะ
ถัดมายูโรดอลลาร์นะฮะ
โอ้
ช่วงบ่ายร่วงหนักลงไปอีกนะฮะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเยอรมันไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นขา short ก็ยังกอดไว้แน่นๆนะครับ
ค่ะ
Stop loss หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ครับ
โอเค
ส่วน Single Stock
อ่า ห้าตัวเมื่อเช้าจำได้
อ่า ตัวที่เหลืออยู่ ตัวแรก ที ยู โอ้ย
ฮะ
ที ยู สิบสี่สี่ศูนย์
ไหนอู้
บวกเล็กๆ
เบา
อืม อย่าง อย่างน้อยก็ไม่ร่วงเนาะ ให้สิบสี่ห้าศูนย์แล้ว
เก่งเนาะ <laughs>
<laughs> stop สิบสี่บาท
อ่ะ สิบสี่บาทค่ะ
อ่า stop สิบสี่บาท ตัวถัดมาที่อยู่ขา short ก็คือ เค ที บี
จ้า
อ่ากลุ่มแบงค์เนี่ย rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นผลจากดอกเบี้ยจากจากการขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ อืม ยังไม่แรงพอนะฮะ ที่จะทำให้อ่าโดนจุด stop ของเราอย่าง เค ที บี เนี่ย จุด stop ขา short สิบเก้า บาทถ้วนครับผม ตัวถัดมา อี พี จี อี พี จี ขา long นะเรามาระวังนิดนึง stop หกบาทสี่สิบห้าอ่า บี แอล เอ เอาเขายังชั่วหน่อย นี
เก่งอ่ะ
่ แจ่มเลย
มี
บวกแรงเลย บี แอล เอ ล่าสุด ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
อ่า stop loss ของเรา ยี่สิบหกห้าศูนย์ ครับผม
หกห้าศูนย์จ้า
โอ้โห อ่ะ ความหวังของหมู่บ้าน บี แอล เอ
จริงของของหมู่บ้านเออหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วครับ
อ๋อโอเคได้เลยครบถ้วนพี่จุ้ยทีเนี้ยไปดูคำถามจากพี่นักลงทุนบ้างดีกว่าทั้งสองช่องทางเลยย้ำอีกหนึ่งรอบช่องทาง YouTube นะคะ Business Line and Life Channel เช่นเดียวกันช่องทางของ Facebook พิมพ์ไปได้เลยตรงช่องค้นหาว่า Business Line and Life Channel นะคะก็สามารถกดไลค์ไว้ได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดรายการของเราในแต่ละช่วงนะเอาล่ะคำถามแรกมีมาแล้วค่ะโคโคโคแนวโน้มเป็นยังไงคะ
โอ้โห
แนวโน้ม
โห เดลลี่เนี่ยนะฮะเขาเอ่อหลุด เก้าบาทสามสิบห้า เนี่ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่วันนี้ก็เด้งขึ้นมาค่อนข้างแรง
ค่ะ
ถ้าใครจะเข้าอาจจะต้องดูใน time frame ย่อยหน่อย หนึ่งนาที อ้าวไม่โทษที หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
อ่ะ แล้ว หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ปิดเหนือ เก้าบาทห้าสิบ
ค่ะ
ก็พอที่จะ follow ได้เบา
อืม
ๆ อ่า พอที่จะ follow ได้เบาๆ เอ่อ อย่าลืมจุด stop ด้วยนะ เก้าบาทสามสิบ นะ ก็คือ
ค่ะ
low ตรงนี้ stop loss เก้าบาทสามสิบ ครับผม
โอเคต่อไปแนวโน้ม ที ที บี ค่ะ
ที ที บี
อ่า
อ่ะวันนี้ก็ก็ rebound ขึ้นมาแรงนะ แต่ในมุมผมเนี่ย
ค่ะโอ้
ถ้าจะเอาให้ดีนะ
ยาวเลย
ต้อง ยืนเหนือบาทเจ็ดสิบสามค่อย
อืม
follow ครับ
เจ็ดสิบสามเหรอ
อืม
นะ ที ที บี เรียบร้อย อุ้ยวันนี้มีแต่พี่ๆเขาถามแนวโน้มทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ต่อไปถามแนวโน้ม โอ อาร์ ค่ะ
โอ อาร์ โอ้ยังยังไม่ฟื้นครับ โอ อาร์
อ๋อ แนวโน้มไปทางไหนคะ
ลงครับ
ลงนะคะ โอเค
ครับ
ชัดเจนนะ ดูจากกราฟนะคะ ต่อไปมีถาม เอส ซี จี พี ค่ะ แนวโน้มขึ้นหรือลงครับ
เอส ซี จี พี นะครับ Weekly ยังยังลุ้นขึ้นอยู่
ค่ะ
นะครับ Monthly โซนล่างไม่น่ากลัวเท่าไหร่ Daily ย่อมาสามวันอ่ะอย่างน้อยเนี่ย มันไม่ถึงขนาดหลุดสามเจ็ด
อืม
สองห้าอืม ซึ่งสามเจ็ดสองห้าเนี่ย เป็นเป็นจุดที่ไม่ควรหลุดของ Time Frame Weekly ด้วย
ค่ะ
นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
เอสซี จี พี ยังลุ้นส่วน stop คือ สามเจ็ดจุดสองห้า ครับ
โอเค ต่อไปค่ะ ตัวนี้เลย เอส เอ วี
เอส เอ ว
แนวโน้ม
ีต้องดู Time Frame สั้นๆ
เข้าเมื่อวาน
เอ๊ะคุ้นๆเหมือนเราเคยคุยกันหรือเปล่าตัวนี้ โอเค
อืม
สามสิบนาทีพอดูได้
ค่ะ
อ่า สามสิบนาทีก็ให้ดูที่ สิบเจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
นะครับ สิบเจ็ดสามศูนย์ อ่ะ มีแท่งที่ปิดเหนือ สิบเจ็ดสามศูนย์ ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะ follow ตามก็ ก็พอได้
อ่ะ
นะครับ แต่ต้องเล่นไวนิดนึง stop สิบหกแปดศูนย์ นะครับ ส่วนเป้าหมายก็แถวๆ สิบแปดห้าศูนย์ ครับผม
ครับผม ต่อไปค่ะ บิ๊กกริมแนวโน้มน่าเก็บถือระยะกลางไหมครับ
ระยะกลาง
อืม ระยะกลาง
รอได้ครับ รอได้
รอได้ก็คือแบบว่ายังไม่ต้องรีบตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอ่ะรอก่อนนะคะ รอให้มันยังไงคะ
รอให้มันไม่ร่วงครับ
<laughs> รอให้มันไม่ร่วง โอเค แต่ว่ารอตรงจุดไหนนี่คือพอทราบไหมคะ
ใช่ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ไม่รู้
อ่าได้เลย มีไหมคะพี่ๆทาง Facebook วันนี้หายไปไหนกันสงสัยไปอยู่ใน YouTube YouTube ค่ะ มีไหมจ๊ะ โอเค ไม่มีแล้วเหรอ หายไปไหนหมดอ่ะ ดูตลาดสิ ต่อไปพี่จุ้ยมีถามตัวของ อี เอ ค่ะ
อี เอ เนี่ยโดน stop ของเราไปด้วย
อ่า
อืม ห้าหกสองห้า เพราะฉะนั้นชะลอการซื้อครับ
ชะลอการซื้อนะคะ
อืม
อืม ต่อไปต่อไป เค ซี อี ค่ะ
เค ซี อี Monthly Weekly ยังได้ลุ้นนะฮะ แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ Daily เนี่ยให้ดู stop ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ
อ่ะ
ถ้ายังไม่หลุดก็ถือต่อไปก่อนครับ
ได้เลย ไปต่อกันที่ True ค่ะ
ทูเนี่ยเราเคยแนะนำซื้อนะฮะ แล้วประเด็นคือมันหลุด หลุด เจ็ดบาทสี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับ คือถ้าใครไม่มีของก็รอก่อนได้นะ ส่วนใครที่มีของแล้วยังไม่อยากคัดนะครับ ก็พอที่จะฝืนถือจาก time frame weekly นะครับที่มันยังไม่เสียทรงนะนะ
ค่ะ
ภาพ
อ่า
channel เนี่ยมันยัง มันยังไม่เสียทรง
ค่ะ
ก็ยังพอที่จะฝืนถือได้ครับ
โอเค อ่ะ สองตัวสุดท้าย เอ เอ ไอ มีโอกาสไปต่อไหมคะ
เอ เอ ไอ มีโอกาสไปต่อใช่
อ่า
เพราะ time frame weekly ยังดูดีอยู่
ค่ะ
อ่า มีลักษณะการยกโลเกิดขึ้น แล้วก็ week นี้มีความเป็นไปได้ที่ เอ่อ มีโอกาสเบรก สี่บาทสองสตางค์นะครับ
อ่า
อ่า สี่บาทสองสตางค์ คือถ้าเบรกเนี่ยมีโอกาสไปต่อได้พอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ดูวันศุกร์นะครับ ส่วนใน time frame daily เนี่ย เอ่อ หลังจากที่ เอ่อ หลุดชุดนี้ อ่า หลุด stop ชุดนี้ ณ ตอนนี้นะครับ เขาก็หยุดการไหลแล้วก็สามารถ break high ตรงนี้คือ สามบาทเจ็ดสิบสี่
ค่ะ
ชุดนี้
อืม
สามบาทเจ็ดสิบสี่ ชุด ซึ่งชุดที่เบรกมาก้อนนี้ อ่ะ volume มันเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
ถ้าเทียบกับ อ่า ชุดที่ย่อเนี่ยนะฮะ
อืม
ชุดที่ย่อชุดนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มองไปต่อโดยมีจุด stop loss ที่ สามบาทห้าสิบหก ครับ
บาทห้าสิบหกค่ะ อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วกันนะ บี อี แปด รับแนวต้านเท่าไหร่จ๊ะ รับไหม
แนวรับ ซึ่งไม่รู้จะรับอยู่หรือเปล่านะฮะ คือถ้ามันมาถึงก็ใจเย็นรอดูสถานการณ์ก่อน
ค่ะ ได้
นะฮะ แนวรับมันคือสามสิบเก้า
ค่ะ
นะครับ สามสิบเก้า
อืม
อืม สามเก้า
มีท่าน
แนวต้านเหรอฮะ แนวต้านก็จะอยู่แถวสี่สิบสี่ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ มีพี่ๆพิมพ์มาว่าที่เงียบๆไม่ค่อยพิมพ์เนี่ยสงสัยวิดน้ำกันอยู่ <laughs> น้ำท่วมแล้วเหรอคะ
เนี่ยเห็นไหม แสดงว่าอะไรแสดงว่าวันที่ฝนตกหนักๆส่งผลกระทบเชิงลบต่อตลาดหุ้น
คะ อุ้ยมีผลเหมือนกันเนาะ
อ้าว นึก นึกสภาพนะ สมมุติว่าเรา เอ่อ ต้องเทรด เทรดทุกวันอย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วต้องวิดน้ำอ่ะ เราก็ไม่มีเวลาเทรดเราลดลงแล้ว
เทรดอ๋อ
เออ เราก็ไม่อยากเทรดละ
อันนี้จริงจังไหมคะ
อ่ะ อย่างวันนี้พี่ม่อนก็มาสายใช่ไหมเมื่อเช้า เกือบจะไม่ได้จัดรายการอีก
เกือบแล้วใช่ไหมรถติดฝนตกอ่า
ใช่ไหม อ่ะ อย่างน้อยอ่ะ ถ้าสมมุติว่าพี่ม่อนไม่ได้จัดตอนเช้าอ่ะ
อ่า
จากคนดูเป็นหลักพันอ่ะ ไม่ได้ดูพันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อุ้ย
แปลว่าอะไร มันอาจจะหายไป
หายไป
คนเทรดหายไป สมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ร้อยคนแล้วนะ
อ่า มันก็ส่งผลเหมือนกันอื
อื ม
มอ่าโอเค <laughs> และอีกหนึ่งเหตุผลนะพี่จุ๋ยอ่ะไปนี้เลยโกนหนวดเลยรับรองตลาดกลับมาแน่นอน
<laughs> <laughs>
<laughs> ได้เลยค่ะขอบคุณพี่จุ้ยนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ได้เลยสวัสดีค่ะอ่าขอบคุณพี่จุ้ยด้วยนะคะแซวๆหยอกๆกันนะเป็นประจำเจอกับพี่จุ้ยได้แหละทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะติดตามกันได้ทางช่วง Business Line and Life นี่แหละแล้วก็อย่าลืมนะช่องทางรับชมของเราย้ำอีกนิดนึงนะคะหลายท่านสอบถามกันมาเยอะเลยก็ช่องทาง YouTube เนี่ยก็ Business Line and Life นะคะแล้วก็ช่องทางของ Facebook เนี่ยสามารถพิมพ์หาได้เลยในช่องค้นหา Business Line and Life Channel หา